มันมีครั้งเดียวในชีวิต
นี่
ถึงมันจะเป็นคอนเสิร์ตคู่แต่คอนเซปต์มันจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็มีแค่วันเดียวด้วย
มันจะเป็นช่วงเวลานี้อืม
มันแค่เป็นช่วงเวลาหนึ่งเราเกิดมากี่ปีอะ
อืม
อืม
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบปีอะไรเงี้ยแต่มันมีแค่ปีเดียว
ค่ะ
เออครั้ง
อืม
คุณจะพลาดได้ไง
เดียว
อืม
เสียเงินมาดูเถอะครับผมเพราะว่าพวกเราเต็มที่แน่นอน
นี
นี
อยากให้ทุกคน่มาเก็บ moment ด้วยกัน
่
มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผม
ทำไมอ่ะ พี่เฮียซีจะไปไหน
ที่กระดูกยังดี
อ๋อ
ยังไม่ไป
จะไม่ไป
ที่กระดูกยังดีอยู่
ปีหน้า
ปีหน้ามันอาจจะแบบ
อาจจะ
นิดนึง
กอบแกลบ
เออ
อาจจะเหลือแค่ยืนร้องเนี่ย ยังไหวอยู่
สรุปนูนิวหนูต้อง
มาดูพวกเราเต้นนะ
หนูต้องแบกเหรอคอนเสิร์ตต้องแบก
เออ
อ่ะหนูทำไมต้องไปดูคะ
ตามที่เฮียพูดนั่นแหละครับ
เออเขาปล่อย
ฮะกระดูกหนูก็ไปแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ใช
เอาก็ตามที่เฮียพูดกระดูกเฮีย
่ ไม่ใช
อ๋อโอเค
่ Crazy in Love
ค่ะ
นั่นแหละมันมีปีละครั้งครับก็ไม่รู้ว่าจัดคอนเสิร์ตคู่ครั้งหน้าจะเป็นเมื่อไหร่ใช่จะอีกกี่ปีปีหน้าอาจจะไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ปีนี้ในเมื่อมีแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับเพราะว่ารับรองว่านั้นน่าสนุกมากๆจะได้เห็นโชว์อะไรแบบยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
อื
ตามนั้นเลย
ม
เย้
อยากพูดตรงๆมากเลย
เออเอาเอา ไม่เอาเอาเอาแบบดีๆทำไมอะคะ
แต่ทุกคนเห็นอาจจะตกใจอ่ะได้ฟังแล้วตกใจแน่เลย
อยากรู้
อย่าตรงมาก
หนูรู้เหรอว่าเฮียพูดอะไร
ไม่รู้ทำไมอ่ะ
ไม่พูดดีกว่า ทำไมต้องไปดูได้มา
มาเตรียมกล้อง
โอเค
อืมเปิดเปิดเหรอ
ทีละคนหรือพร้อมกัน
เตรียมกล้องจ้ะเตรียมกล้องจ้ะ
ฮะ
จะเปิดเหรอ
ชั่วโมงทองขายของลูกเดียวเด้อ
เปิด
มา
หืม
ไม่ใช่ อืม ไอ้ติดฟัน
น้องดิวน้องดิวแบบ
มาเดี๋ยว
เอ้ย เออเลิศสี่สี่ ตื่นเต้น
อันนี้
กลับมากัน
ไปละอันนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ โอ้ยเอาเป็นว่าวันนี้
ตื่นเต้นจริงแหละอยู่ไม่สุขเลย
บท
ปกติ อุ้ย
นี่
โอคาจะท่าเหมือนกัน
ใกล้เคียงเออ
อืม
โอคาจะท่าเหมือนกัน
เจ็บ heart เหรอ
อกหักมารักกับผม
โอ้โห
อกหักมารักกับผมอกหักอกหักมารักกับผมโย
เอาจริงหนูนิวหนูทันเพลงนี้ไหม
ไม่
มันเก้าศูนย์มากเลยอ่ะ
ชอบฉันชอบ
อืม
ฉันชอบฉันชอบ
ถ้า สมัยก่อนมันมี
โอ้ยฟินอ่ะ
อ้าวทำไม
เห็นไหมซ้าย
ได้อยู่เนาะน่ารักอ่ะ
ได้ได้ได้ อุ้ย
อุ้ย สวยตรงอ่ะ
เหมือน
อั นี่ท่าอะไรอ่ะ
เพิ่งทำเมื่อเช้าครับท่าเต็มๆเป็นยังไงไหนเฮียทำ
ท่าเต็มเต็ม
ท่าเต็มแบบนี้
ท่าเต็มเป็นอย่างนี้
คือเราทำด้วยกันมาหาท่าเคซี่เลย
เออ
แต่ยังไม่ได้คิดอะไรคิดเล่นๆ
อ่า
อ่า
อย่าเพิ่งไปทำตามนะฮะเด็กๆนี่
หนึ่ง
หัวใจ
อ่าหัวใจ
มันจะเป็นหัวใจแล้วข้างล่างเป็นไฟ
เป็นไฟ
อ๋อแล้วไงต่อ
เป็นไฟ อันนี้สำหรับอันนี้สำหรับทำสองคน
สำ สำหรับคนมีคู่
อ๋อ
แต่ถ้าทำคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี
แต่ถ้าไม่มีคู่เนี่ย นี้เป็นไฟอย่างนี้
้
อ๋อเป็นไฟอ๋อเป็นไฟไม่ใช่
นี่
เป็นหัวใจที่ลุกเป็นไฟ
ดอก อ๋อไม่ใช่ดอกบัวตูม <laughs> บัวบาน
ไม่ ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ดอกบัวตูมนี่เป็นดอกบัวบานนั้นบานอยู่บน
อยู่บนยอดดอย
ยอดดอ ย
ต้องเป็นดอก
ดอกเอื้องสามปอยบ่เคยเบ่งบาน
นะ สวยงามแม่
ไม่เบื่อ
ก็ได้แต่จริง
ไม่บัวเหรอทำไมหนูแบบไม่เนี่ย
ครับ เลี่ยนเฉย
หลอกเขาชอบแบบงุงงิงหรอเขาชอบแบบว่างุงงิงเราหรอ
ๆก็ไม่งงแต่อย่างเมื่อกี้
อ่า
อะไรค่ะ
แตกต่างที่ลงตัว
เนี่ย
อย่างเงี้ย
อ่ะเขาก็พูดถูกแล้วใจเขาพูดว่ายังไงแตกต่างไม่ลงตัวอย่างนี้หรอ
มันก็ขนลุกนิดนึง
หนูจะจะพูดว่าแตกต่างไม่ลงตัวเหรอ
เออ
เออ
แตกต่างไม่ลงตัวแต่ลงเอย
ว้าย
เลี่ยนกว่าเดิมอีก
หน้าน้องนิวอ่ะ
ลูก
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ
ไหนๆก็ลองสอนอย่าได้เป็นใจ
อย่าได้ เปลี่ยนใจ อย่าได้ เปลี่ยนใจ
อ่ะตาใสเลยทีเดียว
อย่าได้
ไม่เอาแบบเยอะเฮีย อย่าได้
มันเยอะเกินอ่ะ
อย่าได้
อย่าได้
เออ
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ อย่าได้ เปลี่ยนใจ
มันยากลูกคอมันเยอะ
เออเออเออ
ต้องแกะ
ยากครับ
เก่งมาก
ต้องแกะ
โอ้น่ารัก
กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว มาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรมธรรม์บ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ
เฮ็ดจังได้
เหตุจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีภัยฮักก็บ่เป็นหยัง จบ
ชื่อป้า
จบเจือเลยจบ
เอาจบเจือจบเจือ
จบ
โอ
โอ้โห้
ยกุหลาบสวรรค์
เออ
แห่งเมืองปากสันที่อายไฟพัน
เออ
ร้องถูกไหมอะ
หนูไม่รู้หนูไม่เคยฟัง
เออแล้วหนูร้องเพลงอะไร
อันนี้อันนี้ ตัวรับใช้นาย
อันนั้นไม่ใช่ลูกทุ่งโอ้โห
เออ
โจ๊กอาม่าโจ๊กหมูโจ๊กหมู
ฮะ
เต่างอยได้ไหมอ่ะ
เปรียบเป็นพี่ดังแค่คอนไม้
เปรียบดัง เปรียบ
เปรียบดังพี่เป็นแค่ค้อนไม้
เปรียบดังพี่ เปรียบเป็นพี่
แฟนคลับช่วย
ขอบอดี้สูทสีเขียว
นี
นี่
่
รัดรูป
รัดรูป
อืม
อืม
ติดเพชร
นี่
ตรงไหนบ้างเผ็ด
ทั้งตัว
เออ
แว่นดำหนึ่งเพราะอะเพราะเขิน
เกิน
แว่นดำแบบแบ็คเอาท์เลย
เออ
เออ
ไม่เห็นตา
ได้ไหมคะนูนิวได้ไหม
เฮ้ยเหมือนจิ้งจกเขียวอะไม่เอาดู
เหมือนที่จบ
ตามใจเลยครับจะทำอะไรก็ทำเลย
ตามใจเลยโอ้ อ่ะแต่แต่พูดถึงเอา
หึ
ได้ไหม
นะ
ง่าย
มาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้อง
เอาเพลงอื่น
สรุป
เอาไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์ซ้อมไปถึงไหนแล้วตอนนี้
หนึ่งฮะ
<laughs> เป็นคำตอบที่จริงใจ และที่ต้องการอย่างนี้แหละ
แล้วหนึ่งจริงๆด้วย
<laughs>
ไม่
มีโชว์ที่เราคิดด้วยแล้วก็ถ้าผมว่าถ้ามันก็น่าจะมี
อืม
advance มากขึ้น
ถ้า
อืม
แต่คิดว่าปีนี้ไม่แบกหนูแล้วเพราะปีที่ผ่านมาแบกท่าเนี้ย ปีนี้ไม่น่าแบกไหวแล้ว
เมื่อย
ทำไมคะ
น้ำหนักขึ้นห้าโลโพสใน X ใครจะแบก
โอ้โ
โอ้โห
โอ้โห
ห
แรงมาก
ห้าโลไปอยู่ตรงไหนบ้างแต่ก็ยังดูผอมเนาะ
จริง
ใช่ไหม
ดูน่ารักเหมือนเดิม
จริง
แล้วมาบ่นห้าโลจะออกกำลังกายแล้วกินไก่ทอดมาเป็นชุดใหญ่
เรา
นี่ฟ้อง
เออ
ใครจะไปอุ้ม
ฟ้อง ฟ้องเลย ฟ้องแล้วหนึ่ง
ก็คนมันหิวอ่ะนุนิวบอกไปหิวเออมันเหนื่อยทำงานอ่ะ
ใช่เรื่องกินมันเรื่องสำคัญน่ะ
เออ เอาอะไรนักหนา
โอ้ก็จะ
เสียงในหัว
ก็ยัง
เสียงในหัวขอโทษ
พูดแค่นี้เฮียลากหนูไปตบกลางสี่แยก
โอ้โห
หนูต้องพูดว่าลากไปเล่นฟิตเนสเนาะ
เอออ่ะแต่ว่าก็
เออ
เดี๋ยวมันก็ลง
ก็ก็มีมีแน่นอนซีนซีนหวาน
มีครับมีมีครบรถแน่นอนครับผมชิ้นได้หนู
มี
ชิ้นไหน
ของ
ไหน
ชิ้นไหน
ทุกชิ้น
ทุกชิ้น
ทุกชิ้นเลย
ลูกชิ้นอ่า
ชิ้นเลยกี่
ทุกชิ้นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ชิ้นแล้วกี่ชิ้นแล้วที่ได้เอ้ยที่ได้ของกันมา ขอโทษ
ชอบมาก
ขอโทษมันหลุด
ชอบชอบชอบ
กินชิ้นแล้วกิน
เสียงในหัว
เอ่อ
เออ
กินชิ้นเอ่อ
กี่ชิ้นแล้วได้กินแล้ว
ก็มีแว่น
แว่น
โอ้ยไม่
แหวน
แว่น
มี
แว่น
แว่นกำไล
ให้แหวนด้วยอ่ะ
มีแว่น
แว่น เงื่อน
แหวน มีแว่นใส่ที่นิ้ว
แว่น นิว
แว่น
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 มีแว่นสองวง
ว
น
ครับ
อุ้ย
สองวง
แว่นี่สองวงแล้วก็มีสร้อย
มันเช้ามันเย็นบอ
สร้อยสองสองสองเส้น
ซอยสองเส้น
สร้อยสองเส้น
ซอยสองเส้น
อืมสร้อยคอสองสองเส้น
เออ
มี มี
ลำโพง
อ๋อมีเคยเคยให้ลำโพง
เออโอ้ยได้อยู่เคยให้ลำโพง
ให้ลำโพงให้ลำโพง
นี่อ่าน
ลำโพง
<laughs> ผมพูดมั่ว
คอมเมนต์เนี่ย
ลำโพง
นะ
คอมเมนต์บอกว่าขิง เขินเนี่ย เอออะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เล่าหรืออวดโอ้โหเขินเนี่ยโอ้เต็มไปหมดขิงไม่มีพืชผักสวนครัวนะคะตรงนี้
อืม
ขิงเต็มไปหมดเลยเออ
เล่าให้ฟัง เอาถ้าจะบอกนี่ บ่เล่าให้ฟังเล่าเขาลั่ง
เออ
อ่า อ่ะแต่ว่าน่ารักตบมือหน่อยค่ะนะที่หนูแบบ
มี
อะไรบ้าง
ก็หลายอย่างครับ
อาทิเช่นวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องอวดแล้ว
วันนี้มีสร้อยอย่างเดียว
โอ้อันดูหน่อย
อยากเห็นอะ
อันนี้ครับ
อ้าว เปลี่ยนเหรอ
ฮะไม่ใส่อันนี้มันตั้งแต่เช้าแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนเหรอ
เอาไม่สังเกต
เอาละ
เอาเราวิใส่ใจ เปลี่ยนสร้อยยังรู้
เออไม่ใส่ใจเลย
รู้สึกว่า
ใครไม่ใส่โอ้โห
อื
ยังไม่เห็นเลยว่าหนูใส่อะไรวันนี้
ม เออ
รู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ นั่นดูไปเลยหรอ
ไม่คุยเลยไม่โอ้โห
ก็มาคุยกันหน้างานอย่างนี้ไปเลย่
ใช คุย
นั่งรถเขาไม่คุยแต่หนูว่าซบเดี๋ยวไหลเฮียอยู่
ว้าย
เออขอพักหน่อย
ห่วงเหรอ
ไม่ผมผมนั่งชั้นกลางนั่งงี้
อืมอืมอืม
อย่านั่งอย่า
อืม
อย่านั่งไขว่อย่านั่งไขว่ห้างไงแล้วมันแบบขามันติดแล้วผมก็เลยนั่ง
อ่า
นั่งอย่างงี้เออ
เฉียงงี้โทษนะ
น่าได้เลยครับ
แล้วผมก็มันก็เลยอย่างเงี้ยเวลามันเสี่ยง
เออแล้วไงแล้วไง
แล้วก็ซบเลยนุนี่ซบซบไงนะ
ไม่หนูรับอยู่
นี่
เบียด
นี่มุย
เขาก็บอกก็เนี่ยผมมานั่งหลับอยู่อย่างนี้แล้วเฮียก็
เนี่ยนั่งเงี้ยอ่ะ
อยู่ดีๆก็อย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอก
แล้วนี่ก็เลย
เบียดอะ
<laughs>
ให้ซบ
เฮียอืม
แล้วหนูก็ซบเลย
เอออะไรอ่ะ
หลับมา
ไม่คุยกัน
โทษนะคะอันนี้เล่าให้ฟังหรืออวดหรืออะไรนะ
เล่าให้ฟัง
เล่าเล่าเล่าให้ฟังอ๋อเล่าให้ฟังมีของ
ใช่ สมมติว่าถ้าต้องมีคนต้องตายผมขอเป็นคนนั้น
นี
อุ้
่
เพราะผมไม่อยากอยู่แล้วแบบว่า
ย ขาด
ทุกทนทรมานถึงจะมีความสุข
อืม
แบบอยู่ในความทรงจำก็ไม่เอาอ่ะ
เออ
อืมอยากอยู่กับนุนิว
อืม
อย่างนี้ ค่ะ
หมายถึงว่า ตายอยู่กับหนูนี่คือตายคู่ เรายังไม่ตายเราแบบว่าจะ happy
ค่ะ
มีแต่ความสุขเราแค่เช่าก็พอ
เออ ค่ะก็เป็นว่าก็จะเป็นแบบ
อัน
ไม่ทาน
วินเอาเหรอี
ช เดเซนคคลกะมะฮะละกะเตเนฮีละมะกะละกะโต
<laughs> อะไรอ่ะ
โกโบริไงโกโบริ
ยังไม่รู้ไม่เคยฟังอ่ะ
เพลงอ่ะเราเรา
คำว่ารักของฉันเธอไม่รับมันไปนะ
อืม อืม
อังสุมาลิน
อืม
กโบริ
อืม
ช่างมันเถอะ
มันคู่เป็นคู่รักสมัยนั้นดังมาก
คู่รักที่มีคนตายตอนจบ
รู้รู้แค่รู้แค่ว่าแบบเขาเออ
วิญญาณฉันรอที่
แต่
อ่ะสมมติว่าถ้าต้องมีคนต้องตายผม
ทางช้างเผือก
ด้วยขอบคุณด้วย
ไปไหนดีเพื่อน
เฮ้ยสี่ ไปกินข้าวกันเพื่อน
ก็จะฝืน
ตอบยังเขินเองเลยอ่ะ
คนลุกอ่ะ
คนลุกคนลุก
อันนี้คือรายการ
เฮ้ยจริงกล้ามองหน้าเลยอ่ะ
ไม่ละแล้วว่า
น่ารัก
นิว
Hello bro
ไม่เอา
เราป่าเหรอเราแบบว่าสวีทสวีท
ผม
สวีท
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ใช
มันก็มี่บ้างเล็กน้อยหนูใครจะแบบว่า
อืม
ขมขื่นแบบ
ฮะ
ขมปีนะ
ข่มขืน เอาละเอาละ เมื่อสักครู่
วันที่สิบนี้วันเกิดเฮียใช่ไหม
อุ้ย
จริงๆเดือนกันยามันเป็นเดือนของคนหน้าตาดีนิสัยดี
นี
น่าคบ่หาแล้วก็ดูใจ น่าเลี้ยงดูด้วย
เรียนดู
น่าเปย์ด้วย
นี่ไปด้วย
อืม
อาจจะยัง
เฮ้ยนี่เสียงในหัวหนูอันนี้เสียงในหัว
อ่ะ แพ้แล้วเหรอ ดูเนี่ยแพ
ไม่เล่นสามรอบไม่ใช่เหรอ
้
อาจจะยัง
เอาไปว่าอาจจะยังจริงเหรออาจจะยังเริ่มยัง
กะเพราไก่ไข่ดาวอร่อยมากเลยหนูหนูชอบไหม
จริง เมื่อคืนหนูว่าหนูก็แต่เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อืม
นี่ก็คิดถึงนะ ZeeNuNew คอนเสิร์ตอะ Crazy in Love ที่มันกดบัตรวันที่หกกันยายน อีกสองวันเอง
อ๋อหนูนึกออกแล้วตอนนั้นไปสวนสนุกสนุกมากไปเล่นรถไฟเหาะโหหวาดเสียวมากชอบอะไรแบบนี้
จริงจริงจริงเรื่องนี้ก็เกี่ยวด้วยในวันที่ห้าตุลาคมอะเนาะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของZeeNuNew แล้วแบบว่าโชว์อลังการสุดยอดมากเลยอะ
ใช่ หนูอยากเล่นเกมมากตอนเนี้ยหนูนึกถึงเกม Hogwarts Legacy ที่ตอนนั้นเล่นในคอมอ่ะโอ๊ย
จริงๆจริงๆนี่ก็ว่าหนูว่าหนูว่าเหมาะการกวาดบ้านถูบ้านล้างจานขัดห้องน้ำมากเลยนะ
อุ้ย
สิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยหนูควรทำนะที่บ้านอะ
เริ่มชีวิตครอบครัวละ <laughs> สู้สู้เขาขายบัตรก่อนเร็วเนี่ยยี่สิบหก
ใช่หนูว่าหนูเหมาะเพราะว่าวันที่หกกันยายนเนี้ยจะเปิดขายบัตรคอนเสิร์ตZeeNuNew
เออ
เออ
ไข่
ขายที่ไหนนะ
ไข่ที่น่าจะเป็นเอออันเนี้ยตลาดนัดสี่มุมเมืองอยุธยา กับข้าวอร่อยมากแล้วก็ของหวานแบบขนมครกอะล่องเรือแบบว่าชิลมากอากาศดีมากหนู
ไม่ใช่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่นอีเลฟเว่นออทิเกตก็มีขาย
เออ เออเอาหมดเวลาแล้วหรอ เออไม่อยากเห็นโชว์อะไรของเฮีย
อยาก
อย่าบอกนะว่าซิกแพค
วาย ก็อยากเห็นอยู่
เดี๋ยวไปเล่นก่อนนะฮะ
เห็นบ่อยแล้วครับ
อุ้ย
แต่
เห็นไปแล้ววันแท็ก
เดี๋ยวขอเปิดเพลงนี้แล้วกัน ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรอย่างนี้อะอยากเห็นนะ
ง้างคันธนูไป
ธนู
ปี๊ด
อุ้ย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 
โหหน้าไก่เต็มหน้าเลย
มันต้องมีหลีตาด้วยนะมันต้องมีหลีตาด้วย
หนึ่งสอง
น้ำมัน
นี่มันต้องมีหลีเออ
เออ
อุ้ยกระพริบตาให้หรอ
ไก่ไปกิน
ไม่คือเอาละเริ่ม
แต่ธนูหนูชนะ
เออ
ก็หนูซ้อมก่อนไงตอนเช้าอ่ะ
โอ้โหตัวเองก็ไปซ้อมเหมือนกันวันอื่น
ยังไม่ได้ซ้อมก่อน ยังไม่ได้ซ้อมสนามจริงไง
มันก็ซ้อมเหมือนกัน
<laughs> เริ่มเลย เริ่มเลย
<laughs>
ยังไม่ได้โปรโมทคอนเสิร์ตเลย ยังไม่ได้โปรโมทเลยอ่ะ
กระเด้งเปิงเปิงเฮียสิเก่ง
เปิงเปิงใครมาเบ่งเปิงเปิงกระเด้งออกไปเปิงเปิงเก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งเฮียสิเก่งสิเก่งสิเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งออกไป
ใครมาเบ่งเปิงเปิงกระเด้งออกไปเปิง เก่งกระเด้งเด้งเด้งเฮียสิเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป
พอแล้ว
เปิงเปิง
อ่ะตบมือ
เขิน
สู้
ซูซาอ้าว
อ้าว
สามต้องสู้
เอาใหม่โซ
สู้
ซ่า สู้สู้
สู้
ซ่า
ซา สู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี
สู้ซาซาปาทังกาปาทังกีอ่ะสู้สู้ซีซีปาทัง
สู้สู้ซีซีปาทัง กี้ปาทังก้า
ปาทังก้า
ซาปาทังก้าปาทังกี้นูนิวเซ็กซี่ปาทังกี้ปาทังก้า
ปาทังกี้
อ๋อ
ไม่แป๊บนึงนะ อันนั้นจะเลือกถ่ายหรือเลือก
อะไรนะ
เขาเขย่าไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยเขามีความสามารถนะ
เออ
ความสามารถ
ซึ่งจริง
ร้องเพลงด้วยเต้น
ที่ดีที่สุดเขาที่แบบว่าดีที่สุดคือเชียร์ลีดเดอร์
เชลีเดอร์เออเป็นไว
อ๋อ
ถือแบบลูกเนี่ย
รัลอยู่เออเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
มันงั้นเขาเต้นท่าอะไรยังไม่ไม่ค่อยได้เห็นเลยอ่ะ
เออใครอยากจะเห็นนูนิว leader กดเลยเลย
เอออยากโชว์อ่ะอยากเห็นอ่ะ มา
ฮะ
ค่ะ
แต่วัน
มา
แต่วันนี้น่าจะ
น่ะมา step หนึ่งอ่ะ step เบา
อื
มันก็มีหลายช่วงอารมณ์ครับ
ม
อ่ะช่วงนี้เลยเนี่ยตอนตอนนี้เวลานี้เออ
ช่วงนี้รักแบบตีกัน
เออตีกัน
ตีเรื่องอะไรอ่ะ
ยมยมยม
มันดู feel ไม่เห็นจะตีเลยอ่ะก็อยู่ด้วยกันตลอดนะ
ตีก็แบบว่าแกล้งๆกันครับ
ตีมาแต่เช้าแล้วตอนนี้หมดแรง
เอาหรอ เขาเรียกว่า discuss คือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ก็ไม่แลกนะ
ไม่แลกฮะ
เอาหรอ พยายามพูดให้ soft แล้ว
นี่
เออ
ก็คือตีตีคือตี
อ่ะแต่ว่าคอนเสิร์ตวันนี้เดี๋ยวได้พูด
ใช่เฮียก็ติดหนูไปเยอะเมื่อก่อนเฮียก็ไม่ใช่แบบนี้ ตอนนี้ก็
ไม่หนูจะสื่อว่าเมื่อก่อนเฮียเถื่อน
เอาหรอเราเถื่อนจริงปะ
เออ
หน้าตาเถื่อน
หรอ คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไว้หนวดไว้เคราแล้วหน้าเถื่อนไง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ก็น่ารักขึ้นไง
ใช่ใช่
มีความแบวอะไรขึ้นก็ติดไป
เออ
นึกว่าแบบไม่ชินเลย
เอ่อและช่วง
อืม
มีความ soft มีความ
นี้เนี่ย
soft มากขึ้นเพราะหนูเป็นคน soft ไง
เออ
แต่สักวันอยากเห็นหนูเถื่อนเหมือนกันนะ
เอาล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเริ่มเลย
คุณผู้ชมคะ